สวัสดีครับรหัสดาว78รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์นะฮะสำหรับดวงชะตานะครับในเดือนตุลาคม 2564 ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดาวพฤหัสย้ายดีต่อตัวคุณครับ แน่นอนครับ ก็ ย้ายจากตำแหน่งที่เป็นพินทุบาทนะครับ มาอยู่ที่ภพปัตตนินะครับฮะถึงจะมาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์นะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับนะฮะเพราะว่าแนวโน้มตอนนี้เนี่ยพฤหัสเริ่มให้คุณจริงๆนะครับ สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับพฤหัสถอยคราวนี้เนี่ยถอยสุดท้ายแล้วครับ พอถอยจากตรงนี้เนี่ยจะมาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ที่ภพปัตตนิเนี่ยในช่วงสั้นๆ ก่อนที่จะเดินหน้าต่อไป ครับอาจจะยังมีช่วงหนึ่งอีกสักประมาณก่อนเดือนเมษายนนะ8 เมษายน ปีหน้านะครับปี 2565 นะที่ยังอยู่ในภพมรณะอยู่ แต่อึดใจเดียวครับอึดใจเดียวนะฮะดาวก็จะเดินพ้นไปเข้าภพสุภะทีนี้พอพฤหัสอยู่ในสุภะแล้วเนี่ยลืมความเป็นพินทุบาทไปได้เลยนะครับ เรื่องราวต่างๆก็จะไม่ค่อยติดขัดแล้วนะครับ ถึงแม้จะมี ข้อติดข้อขัด แต่มันก็เป็นข้อที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะการเปลี่ยนแปลงนี้ชัดเจนและแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีครับผมนะฮะ ดาวย่อยๆนะฮะตอนนี้ก็ทยอยอยู่ในภพที่ดีนะฮะไม่ได้อยู่ในภพเสียเลยนะอยู่ในภพสหชาพันธุแล้วก็ปุตตะนะดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์การได้รับการสนับสนุนนะฮะจากทั้งครอบครัวนะฮะแล้วก็เพื่อนฝูงสังคมรอบด้าน รวมไปถึงในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนเนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลยนะฮะใช้ได้เพราะว่าดาวมันไม่ได้ตกอยู่ในตำแหน่งที่เสียนะครับ เรียกได้ว่า ถ้าจะมีก็คือแค่พฤหัสถอยเท่านั้นเองแต่พฤหัสถอยเนี่ยก็มาอยู่ร่วมเรือนกันเนี่ย กับ ดาวเสาร์ดาวเสาร์เองก็มีความเป็นเกษตราธิบดีอยู่ แล้วก็จะขยับเดินหน้าดังนั้นเรื่องความรักนะฮะความสัมพันธ์คู่ค้าคู่สัญญาอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็ผมมองว่า จะเป็นไปในทิศทางที่บวกขึ้นเรื่อยๆนะฮะที่บวกขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็แนวทางในการแก้ปัญหาแนวทางในการทำเรื่องต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะ ในจังหวะที่ ดาวเกตเนี่ยฮะมาทับตนุรักษ์ของท่านเนี่ยนะฮะก็จะทำให้เรื่องราวเก่าๆสิ่งที่เป็น เหตุการณ์เก่าๆนะฮะย้อนกลับมานะครับแล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยได้แนวคิดได้วิธีการในการที่จะ นำมาปรับใช้นำมาแก้ไขนะฮะการที่ท่านได้เห็น เหตุการณ์รอบด้านนะฮะแล้วก็มองสร้าง แนวทางอะไรต่างๆไว้เนี่ยทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่บวกขึ้นมากๆนะครับ ก็ในเดือนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการใช้ไพ่ทาโร่นะฮะมาช่วยด้วยช่วยกันในการออกคำทำนายนะครับ โดยที่ในช่วงท้ายเนี่ยก็จะได้มีโอกาสให้ท่านเนี่ยได้ทำการเสี่ยงทายด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ติดตามนะฮะกันไปจนถึงช่วงท้ายนะครับผม ครับก็มาถึงช่วงทำทำนายที่ได้จากการเปิดไพ่ทาโร่นะครับคือผมจะเลือกไพ่มาจากไพ่2สำรับนะครับไพ่แถวบนจะแสดงถึงสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับส่วนไพ่แถวล่างเนี่ยก็จะแสดงถึงสถานการณ์และแนวโน้มที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มองที่เด่นที่สุด <laughs> ในไพ่ในทั้ง2แถวนี้นะครับปรากฏว่าจะได้แฮงแมนทั้งคู่อันนี้เนี่ยนะครับ ท่านคงจะต้องรู้สึกอึดอัดกับการต้องรออะไรอยู่สักอย่างแหละครับนะฮะซึ่งการรอในที่นี้เนี่ยแน่นอนครับมันคงจำเป็นต้องรอนะครับจำเป็นต้องรอเนื่องจากว่าการรอในที่นี้เนี่ยในมุมมองของแฮงแมนแล้วเนี่ยนะฮะก็คือการที่จะต้องคิด และมองในรูปแบบที่แตกต่างออกไปนะครับการคิดและมองในรูปแบบที่แตกต่างออกไปเนี่ยจะทำให้ท่านค้นพบนะฮะหนทางและวิถีทางแล้วก็เรื่องราวในการที่จะทำสิ่งต่างๆไปนะครับจาก ไพ่แถวแรกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ท่านได้ลงมือทำนะครับก็เรียกได้ว่าเริ่มส่งผลนะครับความสมบูรณ์พูนสุขเนี่ยเริ่มมีนะฮะเริ่มมี ผลได้เริ่มมานะครับท่านก็จะมีความ สบายใจนะครับสามารถที่จะดูแลคนที่อยู่ในปกครองท่านได้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าจัดการกับภาระอะไรต่างๆแน่นอนขณะที่ท่านจัดการเรื่องราวต่างๆได้ตัวท่านเองก็คิดริเริ่มนะฮะที่จะทำสิ่งต่างๆนะครับก็ ไอการที่ท่านคิดริเริ่มทำสิ่งต่างๆเนี่ยก็เพราะว่าท่านก็มองเห็นว่าเหตุการณ์หรือเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันจะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงดังนั้นท่านจึงต้องมองลู่ทางที่จะเปลี่ยนแปลง ไพ่หกดาบที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะก็คือท่านตัดสินใจที่จะไปในอีกทิศทางหนึ่งนะฮะไม่ย้อนกลับไปทำในสิ่งเก่านะครับนะฮะก็เรียกได้ว่าการที่จะไปทำสิ่งใหม่เนี่ยมันก็พร้อมท่านพร้อมที่จะลงทุนนะฮะท่านมีทุนรอนที่ได้มาจากการ ประสบความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยท่านพร้อมที่จะควักมาลงทุนมีความเชื่อมั่นมีความแน่วแน่นะฮะอาจจะยังต้องอดทนรออะไรอยู่สักพักหนึ่งนะครับแต่ว่า ท่านได้ตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วครับ ส่วนไพ่ในแถวที่2ซึ่งแสดงแนวโน้มหรือสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่ท่านตัดสินใจมานะฮะจะทำให้ท่านเนี่ยได้รับผลที่ดีนะครับ ถึงท่านได้รับผลดีจากความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆแล้วเนี่ยตัวท่านก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องนะฮะตัวท่านมองถึงการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์การมีทิศทางที่ชัดเจนแน่นอนในการที่จะดำเนินชีวิตดำเนินธุรกิจไปนะครับในขณะที่ สถานการณ์เนี่ยความเปลี่ยนแปลงยังมีอยู่เยอะแต่ตัวท่านเนี่ยกลับ ทำให้ความเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยมาเติมสมดุลในชีวิตของท่านนะครับมาเติมสมดุลในชีวิตของท่าน ถึงการรอคอยเนี่ยจะเป็นจังหวะหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะทำให้เกิดการชะลอของสิ่งต่างๆเนี่ยแต่มุมมองใหม่นะฮะมุมมองใหม่จะเกิดขึ้นนะฮะภาพแฮงแมนในแถวสุดท้ายเนี่ยแสดงให้เห็นถึงการรอคอยและมุมมองใหม่ พลิกความคิดสักนิดครับแล้วท่านจะเห็นโอกาสที่ชัดกว่านี้ ในลำดับต่อไปนะครับก็จะมีไพ่อยู่2กองนะครับกองทางซ้ายและกองทางขวานะครับขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานนะฮะเลือกเพียง1กองเท่านั้นกองใดกองหนึ่งแล้วผมก็จะทำการเปิดไพ่นะฮะแล้วก็จะเฉลยนะฮะผลลัพธ์ให้ท่านฟังว่าแนวโน้มเรื่องราวต่างๆมันจะเป็นยังไงตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ครับสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองทางซ้ายท่านได้ไพ่ราชินีเหรียญนะครับก็นะฮะท่านก็ ตัดสินใจถูกแล้วครับในการที่ควักเงินมาลงทุนนะฮะในสิ่งที่ท่านมั่นใจว่าจะ เป็นหนทางเป็นทางเลือกที่เหมาะ กับอนาคตนะครับก็โอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยเรียกได้ว่ามีสูงทีเดียวนะครับเพราะว่าการได้ราชินีเหรียญนะฮะดูนะครับในภาพนะโอ้โหเหรียญเต็มเลย <laughs> นะเต็มหีบเลยนะครับเอาเถอะครับผมมั่นใจว่าดูจากลักษณะของไพ่ที่เสี่ยงออกมาแล้วแนวโน้มดีจริงๆครับส่วนท่านที่เลือกไพ่ทางกองทางขวามือเนี่ย ความชัดเจนในการที่ท่านจะมุ่งไปนะครับมีเหตุผลนะมีเหตุผลไม่ใช่การเดินทางแบบสเปซสปะนะฮะไม่ใช่การเดินทางแบบสเปซสปะอย่างแน่นอนคือการที่ได้ไพ่ชาร์ลอตเนี่ยนะฮะก็คือมามีความมั่นใจ นะมีความมั่นใจในทิศทางนะครับที่จะไปยังไงอาจจะต้องมีปัญหาบ้างอาจจะมีความยากบ้างอะไรต่างๆบ้างนะฮะแต่ท่านมีความมั่นใจแล้วละว่าทิศทางที่ไปนี้เนี่ยคือใช่แน่นอนดังนั้นเนี่ยโดยผลลัพธ์ของไพ่ทั้งสองใบแล้วเนี่ยคือท่านตัดสินใจ เลือกที่จะลงทุนเลือกที่จะดำเนินไปในทิศทาง ที่ท่านมั่นใจนะฮะก็ขอให้สำเร็จในทุกอย่างที่ท่านเลือกนะครับไพ่ทั้งสองใบจัดว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาว78สวัสดีครับ